สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี rack นะครับเป็นของ NTS นะครับเป็น rack 10U นะครับ rack 10U ของค่าย NTS นะครับสภาพสวยนะครับไม่แตกนะครับไม่แตกไม่มีรอยแตกรอยบุบนะครับเป็น rack โฟมิก้านะครับสีดำสวย black นะครับผมนะตัวนี้ของ NTS นะครับสูง 10U ครับผมลึกนะครับ ลึกเอารวมฝาเลยนะครับเพื่อนสมาชิกก็จะได้ กะง่ายๆเวลาไปใส่ power amp นะครับ เอารวมฝาเดี๋ยววัดเราวัดรวมฝาไปเลยนะครับรวมฝาก็จะอยู่ประมาณ เกือบ28 นิ้วครับผม27 นิ้วนะครับ28 นิ้วครับผม28 นิ้วนะครับ28 นิ้วนะครับอันนี้รวมฝานะครับถ้าไม่รวมความลึกฝาจะอยู่ที่ประมาณ ตลับเมตรก็20 นิ้วครึ่งนะครับถ้าไม่รวมฝาไม่รวมความลึกของฝาก็21 นิ้วครึ่งนะครับผมนะ เอาไปใส่ power amp ได้นะครับ 10U ก็คือใส่ได้เต็มที่เลยสบายเลยนะครับผมนะ10U นะครับสูง 10U ก็ลึกก็รวมฝาก็28 นิ้วนะครับผมนะใส่ power amp ได้นะครับสบายนะครับ ใส่เครื่องปรุงได้ยกไปได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งครับ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลบวกเพิ่มอีก100นะครับกรุงเทพและปริมณฑลบวกเพิ่มอีก100นะครับผมนะ นะครับผมนะเพราะว่ากรุงเทพและปริมณฑล ค่าขนส่งมันจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะครับผมนะเพราะว่าค่าส่งน่าจะตกอยู่ประมาณ200กว่าบาทเลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลมันน่าจะบวกเพิ่มอีกประมาณ100นี่แหละครับผม นะครับเพราะค่าส่งมันก็แพงนะครับมันใบใหญ่นะครับนี้ นะครับ 10U เลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะก็ สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับไลน์มี2ไลน์นะครับ add จาก ID หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับยี่ห้อของ NTS นะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับผมนะ